ออกโรงแบบเข้มๆหน่อยไหม
เสียงคำรามของเจ้าข้า
อย่างเท่
ขอกระหน่ำ ที่เหลือด้วยนะ
หัวใจของแก ฉันจะแช่แข็งมันให้เอง
เอ๊ะ ชะ พังไปซะอย่า
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก เยอะ
ทีเดียวก็พอ
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู ช่า
ลุกไปซะ
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
ความตายของแก เป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้
เยอะ
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
บึ้มไปซะเฮ้ย
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ทีเดียวก็พอ
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
เปลวเพลิงจงมอดไหม้แห่ง นี่
ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้
จ้า สำเร็จ เย้
เวลาแช่แข็งแล้ว
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ข้าจะอวยพรให้เจ้าพังไปซะจ้า
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
ทีเดียวก็พอ
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
ต้องไปจบแบบนี้
ลูกไปซะ
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
ข้าจะอวยพรให้เจ้า